อ่ะ เปิด มีทริปเมาอีกแล้วสุดนี้ บรรดาเดอะแก๊ง ผู้ชายผู้เดียวมาคุ้มกัน เออ ท้ายอาทิตย์บุมียังพากันนัดมากินเบียร์ ลองรถไฟทางทางเหนือยังบ่ทันได้ขี่จากบ้าน หลวงพะบางบ่อเตน เอ่อหลังจากที่มีแจ้งการ เข้าบ่อเตนได้เฮาก็มาลองเข้าเบิ่ง มายามพี่น้องหลวงน้ำทา แล้วก็มีทริปเมากันอีกแล้วไป ไปเรื่อยๆตอนนี้ฮอดสถานีบ่อเตน ทางระบิดเนาะเพราะว่าเราส่วนหลายเราลงเราขี่รถเราก็ ขี่รถเอ้ยเราขี่รถไฟแต่ละเทื่อแม่น สิขี่ไป แต่แถว ลงเวียงจันทน์ ลงนครหลวงเนาะ สุดนี้เรามาบ่อเตน ไปเบิ่งนำกันว่าทริปเมาทริปนี้สิเป็นอะไร อ่ะมีแต่บรรดา แต่บรรดาสาวๆเอามามาคุมกันสาวๆพาสาวๆมาหาเงิน ซอกผัวจีนอยู่ <laughs> เขตเขตเศรษฐกิจพิเศษ บ่อเตน อาสายให้โตเบิ่งส่งเบิ่งให้นำเมีย เมียอีมาห้าจ็อบพิเศษ อ่าทางออกสถานีบ่อเตน พาเลาะย่างชมวิว สถานีหน่อยหนึ่ง ตันตันตันแทน สถานีบ่อเตน จากที่บ่ได้มาก็ น่าจะเกือบปีเนาะ หรือว่าอาจจะปีปลาย อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศ ตัวนี้เป็นสถานี รถไฟฟ้าบ่อเตน ทีมงานเขาพร้อมบวกพร้อมเมา ไปเดี๋ยวเลาะบ่อเตนน่าจะเครื่องมือแล้วก็ตอนแลง สิเข้าไปหลวงน้ำทา เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันว่า บ่อเตนวันนี้เป็นอะไรไป อ่าบรรยากาศบ่เต็นวันนี้ สองพันยี่สิบสอง สถานีรถไฟกำลังออกจากสถานี ทางดีขึ้นบ่ทาง
บ่
ง่ายๆคือเก่าเลยเนาะ มันมีรถขนส่งสินค้าหลายเด้
ขอโทษเขียน
มีแต่กูตู้คอนเทนเนอร์
เย็น
รถต่ำนี่ก็เที่ยวยากขนาดนั้นเลยเนาะ
อืม
รถไทย
ส่วนหนึ่งยามฝนก็มาเอารถคันนี้ออกมา มาไปบ่ได้
เออคันนี้ไปใส่อยู่พุ่นมาน่ะ ไปเดี๋ยวซอกเลาะกินข้าวแถวบ่อเต็นก่อน เต็มแต่รถบรรทุกเลยเว้ย เขตพิเศษเขตรถบรรทุกล้วนๆ เอ่อ เขามาส่วนในเมืองมันก็จะเป็นทางคอนกรีตตะกี้เขามานี่ยังเป็นดินแดงอยู่เลยเนาะ ยังเปียกอยู่ อ่ะอาณาจักร
ขอลงทางนั่นน่ะ
เอ่ออาณาจักรบ่อเต็น
เอออันนี้บ่เต้น ไปแม่นนักเตย
เข้าไปมันสถานีนาเตยตอนเราเข้าไปลงเขาแบ่งทางไหม
รถตัวนี้เขาก็ ทางลง
ข้าวสวยที่บ่อเต็นให้เบิ่งเบอร์ห้องก่อน เบอร์ตอง <laughs> แน่นอนนี่มาเมืองจีนก็ต้อง กินอาหารลือก็บ่ได้เนาะมาจีนมาเขตพิเศษของจีนก็ต้องได้กินอาหารจีน อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวพากินเบียร์จีนเด้อกินเบียร์จีนกันเนาะ
กินบ่ได้ที่เบียร์จีน
กินเลยนะเบียร์จีนก็ได้นะ
เป็ดพอเพิ่นเพิ่นว่าจุ่มเป็ด เด้สมมุติว่านั่นก็ดึงน้องมาอยู่ธนาคารนำเอง
เออธนาคารพัฒนา
ไป เออ
ให้มัน Three hours later.
ไปเลย
ฮักงานเอ็นเด้อฮักงานเอ็นเด้อรถคันนี้
ได้
ฮักงานเอ็นเออ
ไอ้ไปไอ้ไปไอ้ไป
เออวิดีโอวิดีโอนะเออ เอาฮักงานเอ็นเด้ออันนี้แม่นนะงานครอบครัวเนาะ เอ่ออายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ให้คำแนะนำในการ รับชมคลิปก็บ่เฮาเด้อ
ให้หมด
อันนี้มันทริปเฮามันทริปม่วนซื่นทริปอบอุ่นแบบครอบครัว เดินทางจากนครหลวงมาโปะหลวงพะบางแล้วก็
บ่เต้น
เออมายามพี่น้องบ่อเตนแล้วก็ไปหลวงน้ำทาต่อ ตอนนี้กำลังเดินทางจากบ่อเตนเข้าไปหลวงน้ำทา รู้สึกว่า รถคันนี้ฮับงานเอ็นไปเลยนะเต็มที่ <laughs> อ่าโอเค ม่วนซื่นไปนำกันเด้อเดี๋ยวจะได้ไปพ้อกันดีๆหลวงน้ำทาเด้อเฮ้ยเฮ้ย เอาอย่าซ้อโทรศัพท์กับโบเลียด้วย ไปพ้อกันหลวงน้ำทา
Many hours later. The next day.
วิวดีสวนอาหารภูเพชรภูคำ ไปยังไปเลยยังไปเลย
น้องเขาเธอแม่โอ้ยปากกาปากกาอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวให้ใช่บุซี่โอนเอ็น
ไป โอ้
ดีเข้าสม มันแล้วภูเพชรภูคำ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่หลวงน้ำทา
ไปเป้ ไปเลาะมันบอก เออแล้วค่อยกลับมานั่งบัดเดียวเดี๋ยวเนาะ
มีรีสอร์ทโอ้แต่บ่ได้บ่ได้เปิดเทื่อ มี รีสอร์ท ทางลุ่มเป็นลาน กางเต็นท์
อุลตร้าแมน
สไปเดอร์แมน ฟาร์มม้า น่าจะบ่เป็นฟาร์มน่าจะเป็นม้า สองตัว อะไร
ฟังไงดูเอาผู้ปากไงดู
เห็นมาแล้วเห็นแล้วมาน่ะ
เห็นมาแล้วอยู่ใส่มา
<laughs> มา
เอาตัวยาเขาเอาคนนะ
แม่นมา
ปล่อยมันแล่นมึงดู ปล่อยมันไม่เซ่เงียบคนมันรู้มันโดน
มีม้าแล้วก็มีกวาง ใส่กวางยังกวางดาวกวางดาว โอ้คักแท้ เฮ็ดตุ่น สเต็กแม่เนาะสีซอยเฮ็ดสเต็กโต
ขนมเลย เดี๋ยวสุด
กวาง กวางนี่บ่ได้ใจสด เพราะมันกวางดาว พามพาม
ผู้นี่มีเขานี่
เขามันกำลังออกถ้าเอาเขามันจะเห็ดยามันจะกวาง
ตัวกวางอ่ะตัวฟาน
เนาะตัวนี้
เออตัวกวาง
ลิงจักจัก
อู้นะฮัก
มีหนอนมีหนอน
อุ้ยหน้ามันคนน่าฮักเลย
Many hours later. The next day.
เมืองงานแล้ว สถานีต่อไปแม่นสถานีหลวงพะบาง รถไฟจะฮอด